สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการบันทึกยอด Stock ยกมาในการเริ่มกิจการครั้งแรกใน Application Crystal POS กันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วให้ไปที่หัวข้อ Stock ค่ะ ไปที่ยอด Stock ยกมานะคะ การบันทึกยอด Stock ยกมาสามารถทำได้ 3 วิธีนะคะ คือ 1. การโหลดสินค้าลงมา 2. การยิงบาร์โค้ด และ 3. เลือกจากแคตตาล็อกของกิจการค่ะ แต่วันนี้เราจะมาลองทำให้ดูกัน 2 วิธีนะคะ เริ่มตั้งแต่วิธีแรกคือ 1. โหลดสินค้าลงมา ไปที่ไอคอนรูปลูกศรในวงกลมสีเขียวนะคะ พอกดแล้วจะมีรายการสินค้าของเรา ให้เลือกสินค้าที่เราต้องการจะเพิ่ม Stock นั้นลงไปค่ะ และไปที่จำนวนสินค้า ใส่จำนวน Stock ยกมาของเราลงไปนะคะ เสร็จแล้วกดตกลงค่ะ วิธีที่ 2 เลือกจากแคตตาล็อกนะคะ ไปที่ไอคอนแคตตาล็อกตรงริมขวามือค่ะ ระบบก็จะแสดงรูปสินค้าในกิจการของเรานะคะ เลือกไปที่สินค้าที่เราต้องการจะเพิ่มค่ะ และกดที่รูปดินสอด้านมุมซ้ายนะคะ เพิ่มจำนวนสินค้าลงไปค่ะ เสร็จแล้วกดตกลงนะคะ เมื่อเพิ่มยอด Stock ยกมาครบถ้วนแล้ว ให้กดเครื่องหมายถูกด้านมุมบนขวามือนะคะ เท่านี้เราก็จะบันทึกยอด Stock ยกมากันเสร็จเรียบร้อย ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ